ไหน
Day to me.
เออ
Happy birthday, Happy birthday to you.
เอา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 เออเอา
เอาบ่ดับ
เป่าบ่ดับ
เป่าไหม
เออ
เนี่ยพ่อใหญ่ก็มาอยู่
เอออีกทีอีกทีอ่าดับแล้วนี่ของจริงอ่า
เนี่ย
เสร็จเทียนบ่ดับ
ยังไม่ดับเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
เทียนก็ดี
อืมของแท้ ของแท้ของแท้นั่น
เสร็จ
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
เทียนบ่ดับ
เอามันสีหุ่งเฮืองไปหนาบ่
ฮะเออจริง น่าจะรุ่งเรืองไปหน้า เออ เอาเอาออกเลยเอาออกเลยมา
แล้วก็ขึ้นอีก
เยาว่าตีดีเลย
ไม่ลมลมมันพัด
มันจะสยองไงดิติดอืมงั้น
พี่นิหาร
มา
มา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 
มันอยู่ในความหอนกับหัวมาใส่
ใช้พัดลมเพื่อเปิด
อ่ะ
เสื้อกับเสื้อ
สุขภาพแข็งแรง
อืม
อยู่เป็นดมโพลมใส่ให้ลูกในร้าน
ลำลำเรื่อยเรื่อย
ด้วย
คาไฟอะนะ
ใช่ใช่